ก็มีอยู่อันหนึ่งนะครับที่จำเป็นต้องพูดและต้องเสริมเข้ามาในช่วงที่ประชาชน ไม่มีเงินตกงานกันที่โควิดเข้ามานี่แหละครับ งานของผมนั้น มี งานให้ท่านแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกๆคนเลยนะครับมีงานให้เรียบร้อยแล้วนั่นคืองานการ เข้าเรียนรู้นะครับเรียนรู้ คลิปวิดีโอสร้างชาติไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับแล้วประชาชนจะได้ทุนนะฮะทุนสำรอง คนละสองล้านสี่ล้านหรือหกล้านนะครับเตรียมไว้ให้ประชาชนชาวไทยไว้แล้ว ก็ขอให้ท่านคิดซะว่า หนึ่งเดือนนะครับท่านรับงานนี้หนึ่งเดือน ทำไมต้องหนึ่งเดือนก็เพราะว่าเราหาเงินหนึ่งเดือนเดือนชนเดือนเดือนชนเดือน กินไปแค่เดือนก็หมดอีกเดือนเดือนหน้าหาอีกแล้วแล้วมันก็หมดแล้วมันหมดหมดก่อนสิ้นเดือนอ่ะ วันที่ยี่สิบก็วิ่งหากันแล้ว นะฮะวิ่งหากัน นั่นคือสภาพคนไทยที่แท้จริงที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับดังนั้นเดือนชนเดือนนั่นน่ะ ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์แล้วเพราะเราได้มาก็หมดไปได้มาหมดไป เอาเดือนหนึ่งเดือนนะครับสละเวลาหนึ่งเดือนเลยนะครับ ทุ่มเทกันหนึ่งเดือนหรือเรียกว่าทุบหม้อข้าวตัวเองก็ได้เพราะการกู้ชาติครั้งนี้จะเป็นการกู้ชาติที่ตามรอยพระเจ้าตากสองเด็กเออพระเจ้าตากหนึ่งแต่เวลามาทำในยุค เอ ไอ เนี่ยก็ต้องเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนยุคใหม่สมัยใหม่ก็ต้องทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับหม้อข้าวตัวเองก็คือเงินเดือนนั่นเองนะในสมัยโบราณเราต้อง มีข้าวจึงอยู่รอดนะครับเพราะไม่ได้ซื้ออะไรมากมายนะโลกยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรมากมายนะสิ่งประดิษฐ์ก็มีน้อย นะครับแต่ยุคนี้หลายอย่างเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นปัจจัยที่เราต้องมี นะเราจะมีเราจะมีมันได้ก็ต่อเมื่อมีเงินเดือน และเงินเดือนนั่นแหละคือหม้อข้าวของคนยุค เอ ไอ ดังนั้นทุบหม้อข้าวก็คือหนึ่งเดือนเนี่ย หยุดทำงานหนึ่งเดือนเลยไม่ต้องทำงานหนึ่งเดือนแต่เอาเวลานั้นน่ะมานั่งดูคลิปวิดีโอของผมเนี่ยครับแล้วก็ร่วมขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนะครับ ทำการ เปลี่ยนแปลงประเทศไทยซึ่งไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแบบใช้อาวุธ ใช้การทำลายล้างหรือเผาบ้านเผาเมือง ไม่มีภาพแบบนั้น นะเพราะการกู้ชาติครั้งที่สองของพระเจ้าตากนี้กู้ทางด้านจิตวิญญาณครับ ทางด้านปัญญานั่นเองนะครับไม่ได้กู้ทางด้านร่างกายหรือกำลังนะครับเพราะว่า ด้านร่างกายและกำลังที่ ทำให้ตั้งประเทศอยู่บนแผ่นดินเนี่ย มันแข็งแกร่งอยู่แล้ว มันอยู่มาถึงสองร้อยห้าสิบสองปีแล้ว และจะอยู่ต่อไปอีกเพราะมันแข็งแกร่งแล้วแต่ทางด้านจิตวิญญาณต่างหากจิตวิญญาณนะฮะเพราะประชาชนยังเป็นทาสอยู่ นะจิตวิญญาณต่างหากที่ป่วยกันอยู่และทำให้คนไทยเป็นคนไทยตัวปลอมไม่ใช่คนไทยตัวจริง ดังนั้น พระเจ้าตากสองยุค เอ ไอ จึงต้องมากู้ทางด้านจิตวิญญาณ ของประชาชน ยุค เอ ไอ เนี่ย ให้เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเพื่อจะเป็นประชาชนปกครองตนเอง ไม่ใช่เป็นทาสเป็นนกแก้วนกขุนทองถูกเขาปกครอง อย่างไร้ศักดิ์ศรีไร้เกียรติแล้วก็ไม่มีความมั่งคั่ง กลายเป็นลูกไล่กลายเป็นส่วนเกินต่อไปก็จะกลายเป็น useless people แล้วก็มีเชื้อโรคมากำจัดตายกันเป็นล้าน อย่าไปรอสภาพนั้นเลยครับอย่ารอให้โลกมาจัดจัดการเราเราต้องจัดการโลกก่อนด้วยการไป ยึด คุม เอ ไอ ก่อนเพราะที่นี่ออกแบบเป็นการปกครองแบบ เอ ไอ ฮะเป็นการปกครองแบบ เอ ไอ นะครับ เราจะสอน เอ ไอ เราจะควบคุม เอ ไอ ควบคุมอย่างไรเข้าดูรายละเอียดในงานที่ผมออกแบบเตรียมไว้ให้แล้วมันเป็นการปกครองแบบใหม่ที่ประชาชนคนไทยมาทำการเมืองระดับโลกไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นนะประเทศไทยนี่เล่นกันอยู่เล่นการเมืองที่กระจอกงอกง่อยพิกลพิการวิปริตวิปลาสทุเรศเวทนา อักลี้ที่สุดแล้วก็ต่ำทราม จนกระทั่ง ท่านตั้งคำถามประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ทางออกมีไหมไม่มีทุกคนบอกเป็นเวรกรรม ไม่ใช่เวรกรรมฮะเป็นปัญญาฮะ ท่านมีปัญญา เวรกรรมก็ไม่มีก็ไม่มีความหมายนะฮะ ดังนั้นเราเป็นชาวพุทธ ศาสนาแห่งปัญญา ก็จะต้องทำไม เข้าเรียนรู้คลิปผมเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย ก็จะได้ตำแหน่งเป็น ประมุขฝ่ายปกครอง ก็เรียกว่าเป็นประชาชนมหาอำนาจนั่นเองดังนั้นที่นี่จึงเปิดรับสมัคร ประชาชน เป็นประชาเป็นประมุขฝ่ายปกครองโดยเอาบัตรประชาชน ที่เป็นคนไทยตัวปลอมอะทุกวันนี้ที่มีบัตรประชาชนกันนะฮะ ที่เป็นประเทศไทยเนี่ย ถือว่าเป็นคนไทยตัวปลอมนะฮะยังไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริงเพราะคนไทยตัวจริงนั้นจะต้องทำไม ต้องเป็นผู้ปกครองตนเองและได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครองเพราะชื่อของท่านมันบังคับคำว่าไทย ไทยสลายทอทหาร แปลว่าอิสระ แต่เติมยอยักษ์เข้าไปมันหมายถึงอิสระที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่และยิ่งยง ไอ้ความยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ยิ่งยงอิสระแบบนี้มันเป็นอิสระที่ใครมาปกครองท่านไม่ได้ และท่านถูกปกครองก็ไม่ได้ด้วย ท่านต้องปกครองตนเอง และต้องมีระบบระบอบมารองรับตอบสนองการปกครองตนเอง ที่นี่มีแล้วเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในรถแบบสองก็เพียงแค่เข้าเรียนรู้เท่านั้นเอง ก็ทุบหม้อข้าวหนึ่งเดือน ไม่ไม่รับเงินเดือนหนึ่งเดือน เอาเงินเดือนหนึ่งเดือนมาทุบหม้อข้าวตัวเอง มานั่งดูคลิปนะครับแล้วไปทำตามสเต็ปขั้นตอนลงทุนแค่ตรงเนี้ย ถือว่าเป็นการลงทุน เพื่อที่จะได้อะไรทุนสำรองของประชาชนคนละสองล้านสี่ล้านหรือหกล้านแต่ผมเสนอให้เป็นหกล้านเลย นี่คือการทำงานนี่คือการทำมาหากินโดยทุบหม้อข้าวตัวเองแค่หนึ่งเดือนนั่นเองปกติเดือนแต่ละเดือนท่านวิ่งหาเงินกัน มันสักเดือนสักอดสักเดือนอะไม่ได้เหรอฮะเพื่อไป กินข้าวข้างหน้าที่มันมหาศาล เงินมหาศาลรออยู่ข้างหน้าแล้ว ผมเชื่อว่าทำได้อยู่แล้ว นะฮะประชาชนไทยแล้วก็ช่วยบอกกันต่อไปด้วยแทนสื่อหลัก เพราะสื่อหลักมองงานผมเป็นงานเพอเจอร์ แล้วงอมองเป็นคนแรงงาน ไม่อยู่ในสายตาดังนั้นประชาชนด้วยกันเราต้องช่วยกันประชาชนต้องบอกกันต่อ พ่อบ้านแม่บ้านต้องบอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนฝูงแล้วก็เผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดีย นะฮะวันที่หลังยี่สิบสี่มิถุนาเนี่ยเดินเครื่องกันเลยนะฮะแล้วก็ส่งเสียงใบแสดงเจตจำนงมาด้วยเพราะใบแสดงเจตจำนงนั้นมันคือคะแนนเสียงโหวตของท่าน เสียงของท่านส่งไปที่วัดพระถือศีลห้าไม่โกหกเสียงมาเท่าไหร่บอกมาตามตรง คือเชื่อถือได้มากกว่ากกต ท่านก็เข้าใจความหมายที่ผมพูดแล้วนะฮะ พระ เชื่อถือได้มากกว่ากกต นะฮะเพราะพระถือศีลห้า นะแล้วระบบระบอบการปกครองนั้นเป็นระบบระบอบของศาสนาพุทธดังนั้นทุกวัด ให้การสนับสนุนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระทุกรูป ก็ได้ทุนสำรองเหมือนกันคนละหกล้านเหมือนกันพระทุกรูปนะ ขึ้นอยู่กับท่านจะ สึกมาเมื่อไหร่ก็ได้ใช้ ไม่สึกก็ใช้ได้ ก็จะเป็นลงทุนอะไรก็ติ๊กติ๊กติ๊กได้หมดเพราะว่าเงินที่ให้ไป หกล้านแต่ละคนนั้นครึ่งหนึ่งก็ไปลงทุนในต่างประเทศประเทศที่เขารับรองแล้วนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งลงทุนในประเทศไทย เพราะฉะนั้น ท่านจะมีทุนสำรองเพื่อการลงทุน เยอะแยะมากมาย แต่นั้นการทุบหม้อข้าวแค่หนึ่งเดือนผมว่าเป็นเรื่องธรรมดามากเลยท่านไม่รู้สึกรู้สาเลย เพราะปกติมันก็อดอดอยากๆอยู่แล้วเดือนไม่พอหยุดมันสักเดือนนึง ถือโอกาสเที่ยวเลยนะฮะดูงานผมดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ ท่องเที่ยว ช่วยไปเผยแพร่ไอ้ระบบระบอบผมเนี่ยพูดกันทุกๆตำบล คือคนในตำบลอ่ะทุกตำบลนะฮะผมหมายถึงคนทุกๆตำบล ช่วยกันเผยแพร่ภายในตำบลท่านก็จะได้เข้าเข้าใจกัน นะแล้วรีบไปจัดตั้ง ศูนย์พุทธคอสมิกเพื่อการปกครองตนเอง นะแล้วก็ภายในศูนย์พุทธคอสมิกก็จะ ต้องการสมาชิกเพื่อเป็นสหพันธ์เทศาภิบาลตำบลนะที่จะบริหารประเทศนะแต่ละตำบลก็ไปจัดการเขาดูรายละเอียดผมแล้วก็จะรู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับเอาละ นี่แหละฮะที่จะพูด ต่อจากเมื่อกี้นี้นะฮะก็ เสริมเพื่อให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นประชาชนบอกกันต่อไปแทนสื่อหลัก ทำหน้าที่ทุกท่านทำหน้าที่เป็นสื่อ เล็กๆเนี่ยครับ บอกกันต่อๆเพราะเป็นเพราะเป็นเรื่องของประชาชนไงเป็นเรื่องของประชาชนนะฮะที่ต้องคุยกันและสื่อสารถึงกันแล้วบอกแก่กัน มันเป็นการทำมาหากินนะและและเป็นการทำการเมืองระดับโลกไม่ใช่เล่นการเมืองประเทศไทยนะครับไม่ใช่ไปเล่นเป็นข้างโน้นข้างนี้แยกกันทะเลาะกันสีอะไรที่เราเป็นอยู่เงี้ยนะเลิกเอาไปทิ้งหมดเลย ทุกสีที่เคยแตกแยกกันต่อไปจะขึ้นเวทีแล้วจับมือสวมกอดกัน ว่าที่แล้วมาเนี่ยเราเป็นหลงทางหมดเลยหลงแกนนำทั้งหลายหลงพรรคการเมืองทั้งหลายซึ่งเป็นตัวหลอกหมดเลย อ่ะ มันไม่มีอะไรเป็นตัวพึ่งของท่านได้เลย นอกจากประชาชนด้วยกันจะพึ่งกันเอง ยิ่งคนระดับล่างคิดคนแรงงานคิดอย่างเงี้ย เป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นของแท้อย่างแน่นอน ท่านถูกพวกเรียนสูง พวกตำแหน่งสูง พวกยิ่งใหญ่ พวกอะไรที่ท่านเชื่อถือ ไอ้พวกนั้นหลอกท่านมาตลอด และท่านก็เห็นอยู่แล้วคาตาหลักฐานก็มี แต่ท่านไม่เคยฟังคนตัวเล็กๆเลย ท่านลองฟังคนเล็กๆบ้างดูสิว่าเขาคิดอะไร แล้วเอามาเทียบกันดูสิ เนี่ยเอารถแบบหนึ่ง มาเทียบกับรถแบบสองของคนแรงงานนะ ดูสิ มันต่างกันแค่ไหน เอาละ ขอเชิญ สนุกสนานมั่นอกมั่นใจ นะครับ แล้วก็ลิงโลดได้เลย ที่เราจะได้ประเทศไทยใหม่ แล้วได้เกิดเป็นคนไทยตัวจริงสักที หลังจากตั้งแต่เกิดมา จากท้องพ่อท้องแม่ท่านยังไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริงนะครับ ทุกวันนี้ยังเป็นคนไทยตัวปลอมกันอยู่ นะครับ เพราะยังไม่เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยไง เพราะนั้นดูคลิปผมปัญญาเกิดแน่นอน นะครับ เอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้ด่วนเร็วไวเลยนะครับ สวัสดีครับ